ก่อนเกมสุดท้ายเขาอยู่อันดับที่ เจ็ด จากเกือบตกรอบ พลิกนรกกลับมาคว้าแชมป์กลุ่ม สี่ นีลโรเบอร์สัน สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการแชมเปี้ยนชิพลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ณ เมอร์นิงไซด์อารีนา เมืองเลสเตอร์ ประเทศอังกฤษ แชมป์เก่ารายการนี้ จอห์น ฮิกกิน เอาชนะจัดทรัมป์ สามต่อหนึ่ง เฟรม ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ เป็นจอห์น ฮิกกินนะครับ ทำ century break หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แต้มนะครับ แข่งขันแบบแบ่งกลุ่มนะครับ แบ่งเป็น เจ็ด กลุ่ม กลุ่มละ เจ็ด คน แข่งขันระบบ สามใน ห้า เฟรมแบบพบกันหมด อันดับ หนึ่งถึงสี่ ของกลุ่มจะผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์กลุ่ม ส่วนอันดับ ห้า นะครับ ก็จะไปรอร่วมกลุ่มกับกลุ่มถัดไปนะครับ ที่มียืนรออยู่แล้วนะครับ ทุกกลุ่มนะครับ กลุ่มละ สาม คนนะครับ อันดับ หก และ เจ็ด นะครับ จะตกรอบนะครับ ผลแข่งวันที่ เจ็ด นะครับ สำหรับกลุ่ม สี่ นะครับ หลังแข่งขันครบกันหมดทั้งกลุ่มนะครับ มีดังนี้นะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง นะครับ เอวินสันครับ เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กิน สามต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นฮิกกิน เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สามต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กิน เอาชนะนีลโรเบอร์สัน สามต่อศูนย์ เฟรม เซียวโกตง เอาชนะริกกี้วอร์เดน สามต่อศูนย์ เฟรม นีลโรเบอร์สัน เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สามต่อศูนย์ เฟรม เซียวโกตง เอาชนะไคเลนวิลสัน สามต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ฮอว์กิน สามต่อหนึ่ง เฟรม ริกกี้วอร์เดน เอาชนะจอห์นฮิกกิน สามต่อหนึ่ง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะไคเลนวิลสัน สามต่อศูนย์ เฟรม นีลโรเบอร์สัน เอาชนะจอห์นฮิกกิน สามต่อศูนย์ เฟรม ไคเลนวิลสัน เอาชนะริกกี้วอร์เดน สามต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอว์กิน เอาชนะเซลโกตง สามต่อหนึ่ง เฟรม ผลแข่งประจำวันที่ แปด มาเริ่มกันที่คู่ที่ หนึ่ง ริกกี้วอร์เดน เอาชนะนีลโรเบอร์สัน สามต่อหนึ่ง เฟรม จอห์นฮิกกิน เอาชนะเซลโกตง สามต่อสอง เฟรม ริกกี้วอร์เดน เอาชนะจิมมี่โรเบอร์สัน สามต่อศูนย์ เฟรม จอห์นฮิกกิน เอาชนะไคเลนวิลสัน สามต่อสอง เฟรม ไคเลนวิลสัน เอาชนะนีลโรเบอร์สัน สามต่อสอง เฟรม จิมมี่โรเบอร์สัน เอาชนะเซลโกตง สามต่อสอง เฟรม แบร์รี่ฮอกกินเอาชนะลิกกี้วอร์เดนสามต่อศูนย์เฟรม จอห์นฮิกกินเอาชนะแบร์รี่ฮอกกินสามต่อหนึ่งเฟรม นีลโรเบอร์สันเอาชนะ เซียวโกตงสามต่อหนึ่งเฟรม หลังแข่งครบกันทุกคู่ทั้งหมดนะครับ ทั้งกลุ่ม อันดับหนึ่งเป็นจอห์นฮิกกินนะครับ อันดับสองเป็นแบร์รี่ฮอกกิน อันดับสามเป็นนิลโรเบอร์สัน อันดับสี่ไคเลนวิลสัน อันดับห้าลิกกี้วอร์เดน อันดับหกและเจ็ดนะครับ จิมมี่โรเบอร์สัน และเซียวโกตงนะครับ ตกรอบนะครับ ต่อไปเป็นผลแข่ง รอบรองนะครับ ไคเลนวิลสัน เอาชนะจอห์นฮิกกินสามต่อหนึ่งเฟรม นิลโรเบอร์สัน เอาชนะแบร์รี่ฮอกกินสามต่อศูนย์เฟรม รอบชิงนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง คาเรนวิลสันพบกับนีลโรเบอร์สันนะครับ ผลแข่งเป็น นีลโรเบอร์สันนะครับ โอ้โห จากเกือบตกรอบนะครับ กลับมาคว้าแชมป์กลุ่มนะครับ แชมป์กลุ่มผ่านเข้ารอบไปร่วมกลุ่มกับกลุ่มแชมป์นะครับ ส่วนอีกสี่คนที่เหลือนะครับ จะมีจอห์นฮิกกิน แบร์รี่ฮอกกิน คาเรนวิลสัน แล้วก็ลิกกี้วอร์เดนครับ ก็จะไปร่วมกับกลุ่มที่ห้านะครับ ที่มียืนรออยู่แล้วนะครับ สามคนนะครับ ประกอบไปด้วย เดวิดกิลเบิร์ต ฟังเฉินยี่ โจเพอร์รี่นะครับ รวมกับอีกสี่คนก็เป็นเจ็ดคนนะครับ มีดังนี้ครับ หนึ่ง คาเรนวิลสัน สอง จอห์นฮิกกิน สาม แบร์รี่ฮอกกิน สี่ ลิกกี้วอร์เดน ห้า เดวิดกิลเบิร์ต หก ฟังเฉินยี่ เจ็ด โจเพอร์รี่ จะทำการแข่งขัน ในวันที่ เก้า แล้วก็ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ